ประเทศไทยนี้ดี
ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ แถบยุโรปนะครับติดลบ30 องศา ติดลบ30นะครับ เรายอดดอยอินทนนท์แค่18 องศาหรือโดยประมาณ ต่ำสุดก็ประมาณ3 องศานะครับ ปีที่แล้วผมไปกับคณะครู นะประมาณ7 องศาก็
จักไม่รู้
ต้องใช้หมวกคลุมศีรษะนะครับ เพื่อปิดแผลตรงนี้มันเย็นมากนะครับ ลองคิดดูว่าอากาศแถบยุโรปนะครับลบ30นะครับ คนยังนะ มีคนตายด้วยนะครับลบ30 องศาจะขนาดไหนนะ ตอนนี้ยุโรปกำลังวิกฤตหนักเลยครับ เรื่องอากาศหนาวนะครับติดลบครับติดลบมากนะ ก่อนนะครับท่านเดินทางมาตั้งแต่วันที่4นะท่านมาที่โรงเรียนนะครับมาก็หลังจากนั้นก็ท่านก็มาประชุมคณะครูนะครับ เพื่อ เป็นการต้อนรับแขกท่านผู้มีเกียรติในวันนี้นะครับ ท่านเป็นผอ.หนุ่มใหญ่ไฟแรงนะเรียก เพื่อท่านครับในการประชุมเพื่อจัดเตรียมงานนะครับ งามท่านพิพัฒน์ดูเป็นสุภาพสตรีก็อยู่กับ
วันนี้ก็มา ร่วมกับคณะต้อนรับท่านผอ.เตอร์ของเรานะครับ ย้ายจากโรงเรียนบ้านคลองบางกระจัน มาที่โรงเรียน
วัดบางปลา
วัดบางปลาติดแม่น้ำเหมือนกันนะแต่โอ้โห
ครับ แม่น้ำ
ร่มเย็นแม่น้ำ
ชอบอยู่กับแม่น้ำมาเซ็นชื่อป่ะ
ลมเย็น ลงแม่น้ำ
ฮะ
เซ็นชื่อไหม
เซนที่ จิบกาแฟเอากาแฟมาละหนูกาแฟไปด้วย อ๋อนะเป็น คณะครูของโรงเรียนวัดบางปลานะโอ้ ได้ผอ.ใหม่ดีใจนะบ้านเลย นะ บอกทั้งครูทั้งนักเรียนได้ผอ.คนใหม่ดีใจหน้าบ้านยิ้ม
บานอยู่แล้วค่ะ บาน
คารวะนะคารวะนะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
ถ่ายไม่สวยไม่ยอมนะ
แล้วทำไม ล้างตัวไว้ไม่อยู่หรือไง
พอเห็นแล้วนึกถึงเพลง
เดี๋ยวต้องมาแต่งให้นี่สิ
ฮะ
ต้องมาแต่งให้ที่นี่สิ
แน่นอน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่วางก่อนละ
ไม่เป็นไร <laughs> วาง อยู่กับผมดีแล้วแหละอยู่ที่มือดี
แล้วเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับเมื่อคืน
มันก็โอเคนะแต่ว่ามันช้าไปหน่อยไง พวกเรามัน
เก็ต
เดี๋ยวต้องขออภัยนะความหล่อของท่านเนี่ยมันจะดึงกล้องผมโอ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไปมันดึงเนี่ยความหล่อมันดึงโอ้โห
เดี๋ยวตากล้องหนุ่มกับเป็นสาวๆยิ่งดูดกันนี้อีก ดูดตะมุกชนเลย
นี่
สวัสดีครับผมพี่สวัสดีแล้วซอสติวอะ
โอ้ไม่ว่างเลย
ยังไม่เจอกันเหรอ มาตั้งนานยังไม่เจอเลยปอโท
ช่อง 7ใช่ป่ะ ช่องไหนผอ.ภาพสวัสดี
ช่อง 7ก็มา
เดี๋ยวจะเชิญผอ.มาพาดกล่าวต่อ เบอร์อะไร
ความหล่อเนี่ย
สบายดีเพื่อน
ความหล่อนี่ต้อง
ช่วยสนับสนุนเขาหน่อยไปถ่ายเยอะเดี๋ยว
ไปรับมาจากบ้านเลย ไปรับมาจากบ้านเลยบอก
ไป
กับกู มีกล้องตัวลุย เนาะ นี่คือต้องเห็นใจนะความสวยของท่านเนี่ยจะดึงกล้อง
สั่ง
เฮ้ยพอคนนี้หน้าคุ้นๆผมเคยรู้จักไหมเนี่ย ฮะ เอ๊ะ
คณะท่านผู้บริหารนะครับแล้วก็คณะแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่กำลังเดินทางมานะครับก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่พิธีการเราก็จะเริ่มนะครับวันนี้มีช่อง 7มาถ่ายรูปด้วยนะฮะ ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับมาในงานนี้นะครับที่ เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ก็ เชิญก็ได้พบกัน ตอนนี้ แฟนผมก็ สอนที่โรงเรียนการชุมนุมนะ วันนี้ตรงวันเดียวเลยครับที่ท่านผู้ในการมา รับแสดงอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ ถ้าย้อนไปปีแล้วก็วันดี
น้องๆใส่ขาวดำแต่ว่า ใส่ได้สี โกขับรถไปเปล่า ขับรถยนต์ไปเปล่า ต่อไปขับรถ ใช้
ก็ขอต้อนรับนะครับท่านผู้บริหารและก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้เดินทางถึงนะครับตอนนี้
บริการอยากให้เห็นดีก็กดเต็มที่ด้วย
หลายคนนะครับก็ แออัดเลยทีเดียวนะครับก็นิดหน่อยนะครับ
เอ๊ะไอเด็กถือร่มทำไมร่มไม่มีเด็กถือ เมื่อเช้า เจษฎามาแล้ว ไม่ต้องลงชื่อเดี๋ยวมอบคนแรกเลยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
พี่ไม่ต้องลงแล้วเพราะว่าพี่ลงคน
ก็ขอต้อนรับนะครับแขกท่านผู้เกียรตินะครับที่ได้เดินทางมาถึงครูที่นะครับ ก็ทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงนะครับ ตอนนี้นะครับ ท่าน ผู้บริการขององค์การราชศึกษานะครับประธานกลุ่มโรงเรียนบางเลนนะครับก็ได้เดินทาง
เนี่ยหน้าเหมือนกันเลยดูดิ
สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับท่าน
อยู่ที่นี่ ได้มาร่วมงาน น้อง ตามยากร มาด้วยวันนี้ มาเป็นญาติกัน ผมก่อนมาเนี่ยผมอยู่บ้านคลองบางกระจัน ใช่หนองแขก บ้านก็อยู่ใกล้ๆกับ
ขอโทษทีวันนี้ติดท่านนายอำเภออยู่
ครับเดี๋ยวลงชื่อเลยครับ
1 1 1 ก็จะเริ่มขึ้นนะครับ ก็ฝนหยุดตกพอดีนะครับ ท่านกำนันท่านปลัดมาพอดี นะครับ ก็ สักครู่หนึ่งนะครับรอท่านกำนันก่อนนะครับ ท่านกำนันเกรียงฤทธิ์ วิริยะหิรัญไพบูลย์นะครับ ท่านกำนันตำบลบางปลานะครับ ก็ ขอต้อนรับท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยนะครับ ผู้ใหญ่ประจวบนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6นะครับ แล้วก็ ผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยเอกนะ ผมอาจจะไม่รู้จักชื่อจริงนะครับ พอท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ลำดับต่อไป ผมกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้อำนวยการ รัตนชัยเอี่ยมพุทธพร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางปลา จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับที่เคารพทุกท่าน และก็คณะผู้บริหารนะครับสถานศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้ครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับกับท่านผอ.รัตนชัยนะครับ ที่ท่านได้ย้ายจากตำบลดอนแฝกนะครับมาอยู่ที่โรงเรียนวัดบางปลาแห่งนี้นะครับ ทางคณะ ผู้บริหารตำบลดอนแฝกแล้วก็ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกภาคส่วนนะครับรู้สึกเสียดายนะครับที่ท่านได้อยู่ตำบลดอนแฝก ได้ไม่นานสร้างคุณงามความดีหลายๆอย่างนะครับของตำบลดอนแฝก เสียดายครับที่ท่านย้ายมานี่นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ ในนามของตำบลดอนแฝกนะครับพอดีนายกวันนี้ภารกิจก็เลย ให้ผมมาเป็นตัวแทนนะครับก็ขอ มอบนะครับ อาจารย์ ฝากฝังด้วยนะครับขอฝากฝังให้ อาจารย์รัตนชัยนะครับได้อยู่ตำบลบางปลานี้ อยู่ในอ้อมอกของพ่อแม่พี่น้องและของผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับ ช่วย ดูแลท่านนะครับเหมือนที่ท่านเคยดูแลดอนแฝกมาแล้วก็ทำความเจริญให้ตำบลดอนแฝกมาตลอดนะครับหลายๆอย่างอยากจะกล่าวเยอะๆนะครับ แต่ก็เสียดายกล่าวมากไปก็เสียดายนะครับอยากจะเอากลับไปวันนี้ด้วยซ้ำนะครับแต่เขาไม่ไปหรอกครับเพราะว่าการที่มารับตำแหน่งใหม่ๆหลายๆที่ก็ พูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าแอคทีฟตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผอ.รัตนชัยนะครับเป็นคนดีอัธยาศัยดีนะครับที่ผมคุ้นเคยกันมานะครับพวกเราดอนแฝกรู้สึกเสียดายนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ท่านผอ.ได้ ครับได้มาอยู่ ครับ
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ ได้เสียงจริงเลยครับ
เอาดังๆเลย
ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับท่านผอ.นะครับที่ได้มาอยู่โรงเรียน วัดบางปลาแห่งนี้นะครับรู้สึกว่าใหญ่โตนะครับกว่าโรงเรียนดอนแฝกเยอะนะครับ แต่ ด้วย อยากให้ดูนะครับว่าการบริหารของเขาเป็นยังไงนะครับไม่นานแล้วครับจะได้เห็นความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาอีกนะครับก็ขอแสดงความยินดีครับขอแสดงความยินดีกับท่านผอ.รัตนชัยนะครับเกียรติพิทักษ์พร ขอฝากด้วยนะครับตำบลดอนแฝกขอฝาก ถ้าไม่ชอบใจส่งคืนได้นะครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับท่านกำนันนะครับ ประสานแก้วพวงนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับ
นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านกำนันตำบลบางปลา และก็ท่านกำนันตำบลดอนแฝก ตลอดทั้ง คณะผู้บริหาร รวมทั้งเพื่อนครูและก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ผมในนามตัวแทนกลุ่มเพื่อนครูนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ โรงเรียนวัดบางปลาตลอดทั้งตำบลบางปลานะครับที่ ถือว่าท่านนั้นได้ ผู้บริหารคนใหม่ นะครับถือว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีคุณภาพ นะครับผมเองได้มีโอกาสทำงานกับท่านรัตนชัย ยังไม่ถึง2 ปีนะท่านนะ ก็รู้ว่าท่านนั้นเป็นคนที่มีคุณภาพ มีความสามารถหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาต่างประเทศ หรือว่าท่านมีความสามารถทางด้านการพูดเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นประชาสัมพันธ์ที่ ถือว่า มือหนึ่ง เขตหนึ่งก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าโรงเรียนเรา โชคดีนะครับที่ได้ผู้อำนวยการที่มีคุณภาพอย่างนี้ ผมเองในฐานะตัวแทนของกลุ่ม เพื่อนครูก็ขอมอบ ผู้อำนวยการรัตนชัยเอี่ยมพิทักษ์พร ให้กับโรงเรียนวัดบางปลาในโอกาสนี้และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
เข้าตรงนี้ได้นะคะ